สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
มังคุด
มาดูนะคะมี FC มาจากไหนเนาะนะคะ
เท่ากัน
เงาะทุเรียนเท่ากันหมดอะค่ะ แต่ลองกองนี่ 150
ทุเรียนเต็มรถ เงาะล่ะคะ
มีค่ะ ข้างในอะค่ะ เดี๋ยวเอาลงให้ดู <laughs> สักครู่นะคะ
เดี๋ยวจะเอาลงอยู่
ค่ะอาจารย์
นี่เนี่ย
ก็เดี๋ยวไหว้เลยค่ะไหว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวหนูค่อยโทรไปหาอาจารย์
คุณแม่เนี่ยที่ดินเยอะด้วย <laughs> ปลูกไว้ ฮะ
จะได้คุยกัน มันมีหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานหลักสูตรยกระดับสูตร
ต้องดู ขายหมด ขายหมดเขาเอามากันหมด
แล้วกันใช่ไหม
ลุงจะแบบกระโดงป่ะ
สามหลักสูตรใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่เงาะอันหนึ่ง
อ๋ออาหารอาเซียน
ทุเรียนอันหนึ่งลองกองอันหนึ่งแล้วก็มังคุดอันหนึ่ง
เอา งับให้หน่อย
อืมได้ยัง
นี่งับให้หน่อยมันปวดค่ะ
ต้นทุเรียน
ไม่เลือกให้เลย
ทุเรียนไม่สู้จะ
ไหน
สวัสดี
เอาเงาะ
ไอ้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
อยู่ทางนี้
อันมาจากไหนคะนี่
ว่าอันนี้อยู่โรงหลวงเป็นพิการเป็นไอ้สายบุญลุงพลแต่อันนี้ก็เป็นสายบุญมาจากโคราช
อ๋อ
FC
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจารย์ครูสอนอาหารแล้วก็ทำธุรกิจต้นไม้ด้วย
อ๋อแล้ว
ค่ะทำส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้เสริม
สวัสดีค่ะ
แล้วจะเอาไปไหนคะต้นไม้
เอามาขายมาส่งให้ เราทุกคนนี่แหละปลูกกันคนละต้นสองต้นจะได้มีถ้าเก็บกิน
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เอาลงมาโชว์หน่อยค่ะเอาลงมาโชว์หน่อย
เอามาโชว์ค่ะ
เพราะว่า
นภารัตน์
ชอบปลูกอยู่แล้วค่ะ
ของถือเด้อ
ของถูกปะคะ
อย่างสวยเลยอัด
ของถือ
แล้ว
ของถือคนมา
มาจาก
อันนี้
ไหว้ปูขอพรน้ำปูเพิ่น
ต้นไม้นี้ทนทานแข็งแรง
แสงแก้ว
ทนแดดทนฝนไหมคะนี่
แสงแก้วขอบใจ
ถูกต้อง
ต้น
มากๆนะคะ
ต้นหนึ่ง
คนสู้ชีวิต
คนสู้ชีวิตนะคะ
ให้ป้าคำใสนะคะ
อันนี้คืออาจารย์ปาคนสู้ชีวิต
ลาวดำแสงแก้ว
อาจารย์ปา
แบบเลี้ยงเข่งผักหวานก็มีแต่มันอัดมาไม่ได้
จ้า ขอให้มีความสุขนะคะลาวแก้ว
ค่ะ ต้นละเท่าไหร่
ท่านก็มาขอพรปู่มัน
มีอีโป้งมือให้แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ
ฟอร์จูเนอร์ก็ไม่คุ้มก็เลยอัดใส่เก๋งมาก่อน
ต้นเท่าไหร่คะทุเรียน
ค่ะ
120จ้าราคาจากถ้าอยู่ตลาดมันไม่ได้ไงตลาดมัน
สงครามมาแล้ว
เด้อ
150
นะคะลูก
ใส่ยายคำใสเด้อ
ค่ะ
ตัวนี้มาแล้วแป้นมาแล้วนะคะ
อุดหนุนเนี่ย ยายคำใสอุดหนุน
ขอบใจมากๆนะคะ
ต้นละ 120นะคะเนาะ
ต้นละ120ถือ
อันนี้คือราคา
อย่างละต้น
อันนี้คือราคาต่ำสุดแล้วเนาะ
จ้า ตามสูตรคือตรงจากจันทบุรีคัดมาเลยใครอยากได้เท่าไหร่ก็เลือกเลย
อ๋อตรงมาจากจันทบุรี
เขาเรียกเริ่มใช้ก็ต้องต่อ
อันนี้หมอนทองทุเรียนหมอนทองจ้ะทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง แล้วทุเรียนที่ชื่อดังๆล่ะคะ
กิงกระโดง
คะ ที่มันมีชื่อดังๆล่ะ
อ๋อมูคิมซันมูคิมซันชื่อดังๆอ่ะ
มีหัวใจติดหน้ามาด้วยนะคะ
อ๋อมูซันคิงตัวดังแต่อันนี้หมอนทองค่ะ
มูซันคิงเหรอ
หมอนทอง
หมอนทองราคามันจะไปกว่ามูซันคิงมันให้ผลผลิตเร็ว
แม่คำใสจะเลือกต้นนี้ก่อนนะคะ
มันจะ ก็มีพนักงานให้ได้หมดสั่งอะไรก็รับออเดอร์สั่งทัน
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเลือกเลยเอา
ไม่แม่ดาเลือกแล้ว
เออขอบคุณไม่ได้เด้อให้มันให้ยืนให้รวยเงินเป็นกำรวยคำเป็นโกดเด้อ
ไม่ได้
สาธุ
ในต้นเงาะ
นั่นไง เงาะ อันนี้ทุเรียน จะเอาอะไรไหม เอาทุเรียนไหม นี่อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่ง
นะผมก็ใจเย็นนะแต่ผมฟ้าวอยู่นะ
ทุเรียนนะคะหมอนทองทั้งนั้นเลยนะคะ 120แม่ดาไม่เอาสองต้น
นี่ไง
ฟ้าวผมรีบนะครับ
แต่เป็นลูกมาแม่ดาจะ
ได้แล้ว
โคราชครับ
ได้ขาย
ได้แล้ว
ด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าแม่ดาชอบปลูกนะคะแม่ดาชอบปลูก
เรียกให้ลุงไง
ไม่ผมอยากได้อย่างละหนึ่งต้นด่วน
แม่ดาทำไมได้สวย
เอาเลือกเลยค่ะ สวยค่ะ มีสวย
อ้าวมาเลือกอีกสิ
แป๊บ
มีสวยเยอะ
ถ้าแป๊บพม่าในชั่วโมงนึงนะ
นี่ไงแม่ดาได้ทุเรียนแล้วหนึ่งต้น
ปากกาเจอ
ให้เราเลือกเลยเนี่ยเอาอันไหนทุเรียนมาก่อน
พี่แก้นันโจสวัสดี ครับ
แม่ดาจะไปปลูกที่บ้าน
เอาทุเรียนขยับมาก่อน
มันจะมี
หวานเข่ง
มังคุดกับละมุด
อืม
ไม่ต้องทุเรียนอันนี้อะไรนี่มังคุด
มังคุดอย่างเดียวละมุดมีแล้ว ทุเรียนก็มีแล้ว เบี้ยมัน
เอาลองกอง
แต่พูดถึงว่า
เนี่ย
ปลูกละมุดน่ะ ดี ผลดี ปลูกแถวบ้านเราผลผลิตดี
มานี่
ทุเรียนเจ้ายังไม่เคยปลูกใช่ไหม
ทุเรียนปลูกแล้ว ได้กินหมากแล้วด้วย
ขึ้นไหม เอาได้กินแล้วเหรอ
จ้า
เหลือมังคุดอย่างเดียว
อันนี้อะไรนี่
หัวใจสั่น
ซื้อเบี้ยมังคุดต่อ
เหลือมังคุดกับองุ่น
องุ่น
จ้า
เขียนใส่ใบเลยผม
หัวใจสีขาวด้วยนะคะสอง
ปากกาไม่มี
นี่ไงป้าคำใสอันสวยๆนี่
อันนี้รถเล็กๆนะ
นี่ ต้นใหญ่ๆนี่
โอ้ใส่มาได้เยอะมากเลยข้างในก็เยอะนะคะ
มันกล่องแล้วนี่
ข้างในเยอะมาก
เดี๋ยวนะ
ก็มันสวยไงมันก็เลยกล่อง
200 ต้น
อืม
200 ต้นนะเดี๋ยว ต้องค่อยๆเอาลงค่ะ
โอ้โห นี่ไง
แต่ว่าอันนี้มันเป็นของ
ฝนตกแล้วนี่ไง
เอายัง
อันนี้ก็สวยนี่ป้าคำใส
เออ
นี่
นี้เลย เอานี้แหละ อันนี้แหละ
สวยนี่
เนาะ
อืม
สวย ต้นมันเริ่มเพิ่ม
สวย แต่อันนี้มันลำต้นมันจะใหญ่กว่า
อุ๊ยเอาตัวนี้แหละ
อืม อืม
ก็ไม่รู้แหละเพราะแม่ค้ายังรับโทรศัพท์อยู่
ไอ้วางโทรศัพท์ก่อนก็ได้ เดี๋ยวปากกาเคมีเราหายไปไหน
โอ้ผมซื้อตั้ง 400,000นั่นนี่นะ
ต่อไปลุงก็จะเป็น
สำหรับคลิปนี้ก็
ตัวแทนได้ไงเพราะว่านี่ก็
นี่ลุงจิม
ไม่
อัน
คนสวย
นี้ลองกองหรือเปล่าคะ
มาให้ผมก่อนอันนี้คืออะไร
อันนี้ลองกองค่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เงาะค่ะ
เงาะโรงเรียนนาสารสุราษฎร์
เอาทุเรียนมา
ทุเรียนเดี๋ยวเอาต้นนี้สวยๆใน
นี่
ลุงจิม
นี่เด้ทุเรียนเอาให้เลย
ลุงจิม
ทุเรียนต้องเอามานี่ครับ
เอาทุกอย่างเลยลุงจิม
อันนี้มันได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือลองกองใช่ไหมหรืออะไรขาดอันหนึ่ง
เหลือมังคุด
เหลือมังคุด
มังคุดมังคุดมังคุด
มังคุดมา
เหลือมังคุดอีกต้นหนึ่ง
ที่นี่มันจะเบิกเลิกเบิกชัย
ไม่ต้องใส่ถุงครับไม่ต้องใส่ถุงเพราะว่าผมมีคนเอาไปปลูกแล้ว
เออ นี่
อ๋อลุง
แต่ว่าอันนี้โตเร็วมาก
นี่แม่มันก็อุดหนุนอยู่
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
ปลูกแล้วโตเร็วมาก
เขาบรรทุกมา200ต้น
จ้า
เดินทางมาจาก
ดู
ไปวิ่งมาจากจันทร์แต่ อยู่โคราชแล้วก็เป็นอาจารย์สอนทำงานสู้ชีวิต
รถเก๋งไม่ใช่คนนั่งอย่างเดียวนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ เต็มอัดมาจากรถเก๋งคัน
สัมภาระอีก
โอเคนะ
นี้เลยนะคะ
ใช้มังเดี๋ยวเหลือมังคุดเหรอมังคุด
โอ้โ
เดี๋ยว
ยังไม่ใส่
ห
หนูหามังคุดก่อน
ถุงนะ
ไม่ผมอยากเห็นมังคุดแล้วตอนนี้
เดี๋ยว มันอยู่
สวนผลไม้มาเลยนะคะ มาเต็มรถเก๋งเลยนะคะ สวนผลไม้นะคะ
ป้าคำใส่ได้แล้วนะคะ
มันอยู่ลึกมันอยู่
โอ้โห
เอาไว้เลือกมา
ฮะ เอาไปแล้วผมมีธุระอยู่ไป
ราคาถูกเด้อลุงจิมมี่
ยายฮันนี่จะ จ่ายเด้อมันต้นละ
เสียดาย
120
เสียดายมาต้นมาปลาย
มันมีเงาะ
อะไรนะต้นอะไร
ฝน ถ้ามาต้นฝนคงจะได้ขายดี
มีลองกอง
เดี๋ยวจะมาตลอดนะ
กว่านี้
ปูท่าน
คะต่อไป
อย่างละต้น
ปูมันจะให้น้ำฝนอีกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นอะไรคะนี่
ปู
ต้น
อ๋อ
จะให้น้ำฝน
อะไร
อันนี้คือ
นี่ต้นอะไรนี่
นี่ลองกองค่ะ
ลองกองป้าคำใส
ตันหยงค่ะ
ลองกองตันอยู่จะ
ฮะ
ปลูกง่ายปลูกง่ายโตไว
เอาลองกอง นี่ค่ะจะเอาลองกองนี่
เอาเลยแม่ดาได้แล้ว
เอาต้นนี้ค่ะนี่จะเอาต้น
แม่ดาปลูกแล้วโตไวมากรอออกผล
เออ
สงสัยอยู่บ้าน
ก่อน
โอ้ยมันเละ
ยาเคมีค่ะ
น่าจะอยู่บ้านปู่
ผมไม่มีที่ดิน
น่าจะอยู่บ้านปู่หาไม่เจอแล้ว
เอาต้นอื่น แซมไปโอ้ขอบคุณ
อะไรนะ
มังคุด
ยายคำใสเด้อ
น่า
อ๋อมังคุด
อุดหนุนลูกหลานเด้อ
จะอยู่บ้านปู่แล้วเพราะหนูเอาลงบ้านด้วย
ขอบคุณขอบคุณ
บอกว่าให้เอาขึ้นไม่ให้เอาลง
อ่ะไอ้ฮันนี่จะมาเลือกเอาอีกต้นนึงไม่รู้เอาอะไรก็เลือกเข้าไปเลย
เลือกเข้าไปเลยแซมให้อีก
ไหนเงาะเงาะ
ไอ้นี่
นี่ไงงอนี่ป้าคำใส
เจ้าลองกอง อันนี้ลองกองตันหยงตัวนี้150
เอาง้อเลย
บาทอันนี้ 100 120 120เอา
แซมให้ไปเลย
โอเคครับลอง
อะไรเพิ่มคะ
โอ้ยเนาะลำไยเนาะ
เอาเพิ่มอีกต้นหนึ่งมันไม่ครบเพราะว่าไม่ได้มังคุด
เอาเพิ่มมา
เอาลง
เอาใบใหญ่ๆ
เพิ่มเลย
นี่อันนี้สวยนี่อันนี้สวย
นั่นแหละ อ่ะ
ลองฟังกันอย่าง
จ่ายเลยยายให้นี่จ่ายเลย
จ่ายเงินไปนี่
อันนี้ 300 400 500 540
300
เอาคือเป็น540ป่ะเด็ก
ค่ะ
อันนี้120
เอา500เอาแหกหมัน
เอามา
เอาให้เลยนะ
500แหกหมาขอบคุณค่ะเฮงเฮงค่ะเฮงเฮง
เอาถ่ายลง
นะ
ค่ะ
ปกติมีที่บ้านมีค่ะ
ละมุดปลูกง่าย
ได้สี่ต้นเหรอลุง
ลองกันอยู่
ละมุดปลูกง่ายแล้วก็ได้กินผลไว
แมนอยู่
ละมุด
ใช่
ปลูกได้ดี
แมนอยู่
คือเราไปซื้อท้องตลาดมันแพงอันนี้คัดตรงแล้วมันเป็นศูนย์คัดพันธุ์ให้ด้วย
ใช่เอื้อยได้เอากกใดเลยเอื้อย
ค่ะ
ก็ดา
นั่นไง
เออเอื้อยเอากกนั่นเนาะ
จ้า นี่นะคะลุงจิมมาซื้อกระบอกของแม่ดาแล้วนะคะ100 บาทต้องขอบคุณคุณลุงจิมมากนะคะที่ช่วยสินค้าของแม่ดานะคะ
ควรให้รับความกระทบกระเทือน
บอกทางนั่นด้วยบอกออกทาง
นะคะพวกเนี้ย
YouTube นี่เขาจะได้เรียนรู้กันไป
ก็อันเนี้ยเวลาปลูกก็
ก็นี่ไง
แล้วนี่กำลังถ่ายทอดอยู่
หันไป ทิศตะวันออก
หันไปทางทิศตะวันออกบอกคะ
ใช่ใช่ค่ะหันยอดเนี้ยค่ะ
ให้รับแสงตอนเช้าน่ะ
แล้วก็ถ้า
อ๋อ
เวลามันจะโตเร็วสังเคราะห์แสงได้เร็ว
อากาศทางอีสานเนี่ย
มันไปทางตะวันออก
จะร้อนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็รบกวนทำร่มให้น้องนิดนึง
อ๋อ
สมมติว่าฝั่งนี้ทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะ
นี่
แดดฝั่งเนี้ย
แบบนี้สมมติแบบนี่โอเคเนี่ยสมมติตะวันออกขึ้นอย่างนี้สมมติตอน
ค่ะ
ถ้าตะวันออกก็จะ
เช้าน่ะ
ค่ะ
เราจะเอาตัวนี้
ต้องดามต้นต้องเอาไม้ดามไว้ด้วยไหมคะ
ดามเลยค่ะดันเลยค่ะให้น้องตั้งขึ้นอย่างนี้เลย
ต้องหันไปทางนี้เนาะ หันไปทางทิศตะวันออก
ต้องไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเอาไม้ปักปักไม้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิป
ปักไม้
ไม้เศรษฐกิจ
นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม้เศรษฐกิจเหมาะกับพื้นที่
ไม้ปักเอาไม้ปักคือคนบอกนะเอาไม้ปักไว้เวลาเอาลงดิน
ฝนด้วยแหละ
ปัก
นี่ดาถึงปักไม้ด้วย
หันหน้าไปทางนี้สมมติว่าตะวันออกขึ้นตอนเช้าทางนี้ก็แม่ก็เอียงอย่างนี้เอา
ใช่ค่ะใช่
รับแสงเพื่อสังเคราะห์แสงมันจะได้
ไม่สมมุติว่าหันทิศตะวันออกทางนี้
ตะวันออกทางนี้แล้วก็หันทางนี้
เราก็หันไปแบบนี้บ่
แมน
หันแบบนี้ไหม
ค่ะค่ะใช่
ตะวันออกขึ้นทางนี้ใช่ไหมบ้านเรา
จ้าบ้านฝั่งนี้
ไม่ใช่หันนี้มา
นี่
หันยังไง
อย่างนี้
หัน
จะหันไปมาหาแสง
หันแบบนี้
แล้วก็ปัก
อ๋อ
ปักไม้นี่มันใบมันจะรับแสงตอนเช้าเนี่ย
อ๋อแบบนี้
รับแสงตอนเช้า
แล้วมันก็จะสังเคราะห์แสงก็จะทำให้
ค่ะค่ะ
เอื้อยจะเอาครกนี่บ่
เอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามัน
ต้นนั้นไม่เอาเหรอหน่อยต้นนั้นสวย
ไม่ต้นนั้นเอาอยู่แล้วไม่เอามาต้นนี้ต้นนี้ไง
นี่เอาคู่นี้นี่
ฮะ
ตัวนี้คู่กับตัวนั้น
อืม
นี่กับตัวนี้บ่
ไม่นั่นไง
อ๋อ
นี่ไงนี่ต้นหนึ่ง
อืม อันนี้มัน
นี่คู่กับต้นนี้
เอาแบบแข็งแรงเหรอ
จ้า
ได้ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
อายุ 3-4 ปีเก็บผลผลิตปีแรกอย่าเพิ่งเก็บ
อยู่ช่องสมร Channel ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา
มาเหรอ
ช่วยยายเด้อขอ 500 ไลค์หน่อยนะคะ
<laughs> ปี 3นะอย่าเพิ่งเก็บเยอะเพราะว่าต้องให้มันเลี้ยง
เอาถ้าเอานะเอาแบบเป็น
เอาไว้สัก
ปีที่ 4 มันจะออกลูกเต็ม
คู่เราจะเนื้อคู่จะอยู่กับเรานานๆ
อ๋อ
3 ปีมีผลเลยเหรอคะ
แล้วก็
มีค่ะเพราะว่าอยู่อุบลนะเขาปลูกได้
ถ้าไม่อยากให้เนื้อคู่อยู่นานละต้องเอาหนึ่งนะคะเนาะ
เสียบยอดค่ะ ตอนนี้เป็นเสียบยอดใช้เวลาเปิดตาดอกได้3
อ๋อ
ปีนะคะ
3 ปี
3 ปีเปิดตาดอก
3 ปีที่ 4ค่อยเก็บเอาผลไป
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณ
กินอ่ะนะ
แม่ดา 3 ปี
มากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
อยากจะลองชิมก็เอาไว้ไม่ให้เกิน5 ลูก
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ดาก็
10 ลูกถ้ามันออกเยอะ
ซื้อต้นทุเรียนแล้วนะคะ
ปี
เพราะมัน
เพราะว่า
ที่2 ค่อย
กำลังใหม่อยู่เอาไปปลูกลองดู
แม่ดาเป็นคนที่ชอบปลูกนะคะ ทดลองผิดถูกไปเรื่อยๆค่ะ
ตา
ไม่ผิดเพราะว่าจะเที่ยวมาบ่อยๆจะให้ข้อมูล
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว
วิชาการไป
ก็มา
ค่ะ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆค่ะ